อาตมาพระอธิการสิงห์เพชรสุทธิโกเจ้าอาวาสวัดโคกลำดวนตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ครับผม ข้างหลังนี้ก็คือเป็นต้นอะไรนะครับ
เป็นทุเรียนหมอนทอง
อืมทุเรียนหมอนทอง แล้วหลวงพ่อมีแนวคิดหรือว่าอ่าแรงจูงใจมาจากไหนในการปลูกทุเรียนนะฮะ
แนวคิดนี่การปลูกทุเรียนก็คือว่า <coughs> พื้นที่บ้านเราเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีใครปลูกทุเรียน
อืม
ทีนี้ก็เลยอยากจะลองเอามาปลูกดูในพื้นที่ที่ยังไม่เคยมีใครปลูกมาก่อน
แล้วเห็นว่าหลวงพ่อมีวิธีหรือสูตรในการปลูกจริงไหมฮะเห็นเขาว่ากัน
ทุเรียนเนี่ยมันค่อนข้างจะปลูกยากนิดหนึ่งถ้าเราไม่ไม่รู้สูตรไม่รู้วิธีปลูกก็ซื้อไปปลูกก็อาจจะตายไม่รอด
อืม
แต่ว่าถ้าเรามีเคล็ดลับมีสูตรในการปลูกทุเรียนอ่าเขาก็อยู่ได้ทุกที่ก็สามารถปลูกได้
อืมแล้วหลวงพ่อไปเอาวิธีปลูกมันจากไหนไปเรียนรู้มันจากไหนฮะ
อ่าตอนนี้คือด้วยประสบการณ์ที่เราได้ทำมาอ่ามันเหมือนกับประสบการณ์ที่สอนตัวเราเองก็คือว่าเคล็ดลับอ่าในการปลูกทุเรียนนี่มันไม่ใช่อะไรมากก็เกี่ยวกับการให้น้ำ
อืม
การใส่ปุ๋ยให้น้ำนี่ต้องให้สม่ำเสมออย่าให้เขาขาดน้ำถ้าทุเรียนเขาขาดน้ำสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เขาก็จะตายแล้ว
อืม
ถ้าเราไม่มีเวลาว่างเราก็อาจจะทำระบบน้ำเนาะ
ตอนนี้มีประมาณกี่ต้นฮะที่โต
ตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าต้น
ออกผลประมาณสักกี่ต้นฮะ
ออกผลตอนนี้มันออกผลได้สี่ต้นแต่แต่ติดดอกหลายต้นอยู่แต่ว่าเขาเพิ่งปีแรกเขาก็สลัดทิ้งหมด
อื
ทุเรียนเขาสลัดทิ้งว่าว่าก็เป็นดอกปีแรก
ม อืมตัวนี้ก็เป็นพันธุ์หมอนทองเนาะ
หมอนทอง
อืมแล้วได้กินยังครับหลวงพ่อ
อ่าทุเรียนกินแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีลูกแต่ไม่ไม่เยอะ
แล้วรสชาติเป็นยังไงฮะมันแตกต่างยังไงกับทุเรียนทั่วไปฮะ
รสชาติก็ก็เห็นอ่าอาตมาฉันไม่เป็นหรอกแต่ว่าโยมเขาก็ทานกันเนาะเขาเห็นว่ารสชาติก็โอเคอยู่ก็ถูกปากอ่าก็ดูแล้วก็กินดูแล้วน่าอร่อยอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าทราบไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงก็ลองชิมเองก็แล้วกัน
อืม อืม
<laughs> อ่า
ปลูกที่ไหนฮะ
อ่าตอนนี้ก็คือคุ้มน้องเกาะบ้านโคกลำดวนเรียกว่าคุ้มน้องเกาะออกจากหมู่บ้านหลักบ้านโคกลำดวนมาประมาณสองกิโล
อื
อ่าในสระน้ำรอบสระน้ำ
ม ครับผม
อืม
ประมาณห้ากิโลนะ
ประมาณห้ากิโล
โอ้
ห้ากิโลอันนี้ก็สามโลขึ้น
อืม
อันนี้ก็น่าจะอยู่สองโล เราทำยังไม่เป็น
อืม
ก็เลยเราก็ปล่อยเป็นธรรมชาติ เขาสลัดเขาจะอยู่กี่ต้นกี่ลูกก็ก็เรื่องของเขาโดยธรรมชาติของเขา
ครับ
ของเขาเนาะ แต่ว่าถ้าเราดูแลเป็นเนี่ย
อืม
ถ้าเราบำรุง บำรุงต้นบำรุง อ่าใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขาได้เนี่ยเขาก็จะติดให้เยอะ
ชื่อท่านนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
ผม
กับผมกิติสัตย์ซื่อครับนายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ ครับวันนี้ กับผม ในฐานะของ นายอำเภอนะครับซึ่งจะต้องบริหารงาน บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอศรีขอรภูมิ แล้วก็อำเภอศรีขอรภูมิของเราได้รับคัดเลือก เป็นอำเภอนำร่องในการ สร้างผู้นำนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการพัฒนาของกระทรวงมหาดไทย นะครับ กับผมเอง ได้มีภาคีเครือข่ายในการทำงานจำนวนมากนะครับตอนนี้กับผมได้สร้างหลังจากที่กระทรวงมหาดไทย นะครับได้ ให้โอกาสในการไปฝึกอบรมสร้างนักผู้นำนักพัฒนา นะครับ ทำให้ผมได้ กลับมาปฏิบัติงานที่อำเภอและผมก็ได้สร้างเครือข่ายเพิ่มขึ้นตอนนี้กว่า สามร้อยคนนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับ ผมได้ มาพบภาคีเครือข่ายในการนำพัฒนาเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับโดยคือชาวอีสานจะมีปัญหาเรื่องเรื่องน้ำ ถ้าหากเราจัดการเรื่องน้ำแหล่งน้ำโดยเฉพาะผมจะเน้นไปที่แหล่งน้ำขนาดเล็กเพราะว่าอยู่ตามเทือกสวนไร่นาชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับชาวน้ำชาวบ้านจะต้องมีน้ำ เป็นของตัวเองเพื่อบริหารจัดการ ในการสร้างสัมมาชีพทำกสิกรรมธรรมชาติ นะครับ ซึ่งกสิกรรมธรรมชาติที่เราจะทำแล้วก็สร้างพัฒนาอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้พออยู่พอกินพอใช้ นะครับเริ่มแต่ระดับครัวเรือนจนไปถึงระดับ มหภาคระดับใหญ่ๆนี่ก็คือนำศาสตร์พระราชาหรือทฤษฎีใหม่มาใช้ วันนี้นะครับผม ได้มากราบ เครือข่ายซึ่งท่านเป็นผู้นำทางศาสนาคือพระอาจารย์ สิงห์เพชรที่วัดโคกลำดวนท่านได้เป็นผู้นำ ในการทำพลิกฟื้นแผ่นดินอีสานที่แห้งแล้ง บริเวณริมสระน้ำที่ท่านได้สร้างขึ้นเพื่อสร้างความชุ่มชื้นท่านได้ปลูก พืชพันธุ์มากมายที่คนอีสานคิดว่าทำไม่ได้แต่ท่านก็สามารถทำได้ภายใต้ศาสตร์พระราชาเช่นท่านด้านหลังผมก็จะเป็นต้น ผลไม้ต้นกระท้อนต้น
อะโวคาโด
โบอะโวคาโดนะครับซึ่งปลูกยากมาก นะครับแต่สามารถปลูกเกิดได้อย่างสวยงามที่แผ่นดินอีสานบนพื้นที่ดินศรีขอรภูมิมีต้นทุเรียนที่ ผลิดอกออกผลมีต้นไม้มีพืชผักสวนครัวพืช ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวขึ้นเต็มไปหมด ท่านเป็นภาคีเครือข่ายของอำเภอศรีขอรภูมิ
ครับ
นะครับแล้วก็มีกลุ่มผู้นำกสิกรรมธรรมชาติ นะครับทั้งกลุ่มโคกหนองนาก็ดีกลุ่ม มากมายนะครับเราได้มาจับมือกันร่วมมือกันพัฒนาแล้วก็เพื่อที่มีความมุ่งหวังในการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้อยู่ดีกินดี
ครับ
มีรายได้ มี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนภายใต้ศาสตร์พระราชาภายใต้ทฤษฎีใหม่นะครับวันนี้นะครับเราได้เดินทางมา กลางทางแล้วถ้าพูดในความรู้สึกส่วนตัวผมคือตั้งแต่ได้เริ่มสร้าง พัฒนาคนพัฒนาองค์กรพัฒนา ดินพัฒนาน้ำนะครับในน้ำก็มีปลาอยู่ทุกที่นะครับ ผมจะสร้างต่อไปนะครับวันนี้ผมได้นำเสนอ โครงการเสนอยุทธศาสตร์นะครับ ไปยัง ส่วนกลางไปยังผู้บัญชานะครับโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงมหาดไทยซึ่งท่านได้สร้างแรงผลักดัน สร้างความมุ่งหวังสร้างพัฒนานักขับเคลื่อน ทุกฝ่ายนะครับและเพื่อที่จะขอ สร้าง แหล่งน้ำขนาดเล็กเพื่อหาน้ำมาใช้ในการสร้างทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่ ภูมิตามภูมิสังคมตามภูมิปัญญาซึ่งผมแลเห็นว่ามันจะทำให้พี่น้องประชาชนได้ บรรเทาปัญหาความเดือดร้อนและอยู่ดีกินดีแล้วก็มีความเป็นอยู่อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็จะ คือจุดแตกต่างมันอยู่ที่หมู่บ้านชุมชนถ้าครัวเรือนหมู่บ้านชุมชนแข็งแรงประเทศชาติก็แข็งแรงไปด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณทุกฝ่ายจริงๆแล้วก็เราจะทำต่อไปเรื่อยๆแล้วคิดว่าเราทำได้แน่นอนครับมั่นใจครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ